ลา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  วันนี้ไปซื้อขนมดีกว่า เนี่ยนะใครวะน่ะ ไอ้ผอมเออไอ้กากไอ้ผอมมันมาเล่นเกมแบบต้องอย่างนี้เอออ้วนไอ้อ้วนเออ ไม่มันไม่ชื่น จะไปฟ้องเพื่อนนี่ไม่ฟ้องเพื่อนแล้วฉันต่อยกับเพื่อนดีกว่าเฮ้ย เลย จังเลยอ่ะเออ เจอแน่ เอาจริงเอาทำไมวะเนี่ยจะเป็นกากขนาดนั้นเลยกูจะเอาจริงทำไมอ่ะ อ้าวไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ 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 เพื่อนเพื่อนเนี่ยฉันโดนมันเก่งไง เพื่อนเข้าประตูตกตกตก เอ้เพื่อนฉันโดนมันเก่ง ไปเล่นกลางประตูเลยวะเนี่ย อ๋อก็เล่นกลางตอนที่น้ำอยู่ไง ก็ดีจะแยกได้สิ ฉันก็เลยชวนมันเล่น ใช่ใช่ใช่ฉันรู้สึกแบบ ฉันต้องมีความสุขมากเลยอะ เอาไอ้ใบมันหายไปไหนก็คือจุดอ่อนของฉันนะฉันก็เลยทุบมันทิ้งซะเลย โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวก็งอกมาแล้วแหละนี่ต่อไปแล้วก็เติม โอเค เราจะมา ของไม่กินของกินหายไปไหนหมดเหี้ยไป ของกินหายไปไหนหมด เออ กลับมาบ้านแล้วสวัสดี สวัสดีไอพีเพิล เลยเสียงเลิก คุยพีเพิลแล้วเรียกเทาก็ได้โอเคเทาโอเค เฮ้ยนั่นใครอะนั่นนั่นนั่นเขียวๆนั่น ไอ้นี่ ไม่เดี๋ยวทำไม ไว้ผมสุดเฮ้ยมึงบูลลี่กูเหรอ โอ้ยมันหน้าใกล้ๆบอกว่ามึงโกนหนวดแล้ว ฮะมึงโกนหนวดแล้วมึงคิดว่ากูจะจำไม่ได้ฮะมึงโกนหนวดแล้วมึงยังคิดว่ากูจำไม่ได้เหรอฮะ อะไรอ่ะกูชื่อเทาอ๋อคนนึกว่ามึงชื่อกิกะแชท แค่นั้นมันล้อกูอะเพื่อนช่วยฉันได้ไหมสรุปว่าชื่ออะไรฉันชื่อเมย์ฉันชื่อเมย์ ฉันชื่อเทา เรียกพีโพก็ได้นะพออยากเรียก โอเคจะเรียกว่าเทาแหละทันดี โอเคเราจะไปจัดการในนั่นการข้อหาที่มันมารังแกฉันใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม เออใช่ เดี๋ยวใช่ไหมนั่นมันบทกู พวกคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ก็ได้รังแกเพื่อนของเราอะไอเมย์อ๋อไอเขียวๆนั่นเหรอโหยอ้วนมากเลยเป็นหัวแบบเฮ้ยแกดียังไงมารังแกเพื่อนเราใช่ใช่ มึงมาแก้ดียังไงแกเพื่อนเรา ก็มาสุกกูเลยสิ เฮ้ย แก ตา ฉันใช้แค่มือเดียวพอ เขียนกันหมดเลย ฉันไม่อยู่แล้วละเอ๊ แค่นี้หรอกมองแม่งด้วยโอ้ยตาย เดี๋ยวไอ้ใบอย่าพึ่งอะไรหรอ เดี๋ยวฉันจัดการเอง แปลงร่าง เอ๊ะ แปลงร่างเดียวเราใช้ได้เหรอ เราประโยชน์ เฮ้ยหายไปไหนวะ อยู่นี่ไง ฉันแปลงร่างได้ไฟ อ้าวแล้วพวกนายในกล้ามมันหมดเราเกิดใหม่กล้ามร่างใหม่ไอ้เขียวๆที่คนนี้คือใครอะ อ๋อไอ้เท้านั่นแหละแค่มัน โดนหลอนวัวไปกับ melon playground แล้วมันก็เหลือแขนกรามข้างหนึ่งนะอีกข้างนึงไม่ได้เป็นกราม มันหายแล้วแขนมันติดเลย เชี่ยแล้วเนี่ย ต้องขอบคุณมดจากช่องเกณฑ์มากๆ ไอ้ดอไม่เกี่ยวนะ พันที่ก็ไม่เกี่ยว ใจเกเรก็ไม่เกี่ยว ตั้งแต่ตรงนี้นะไม่เกี่ยวเลยตั้งแต่ดอเนี่ยไม่เกี่ยว อาจจะสงสัยนี่ว่านี่คืออะไร คาตาคุริ อันนี้ก็จะเป็นโมจิ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคาตาคุรินะ สายฮาคิกิกาแชทอันนี้ไปแล้วนะ นี่ก็ซีเรียสนะ นี่ก็เป็นกาโร่ ไซตามะนะ ลูฟี่นะ เบลไมนนะ ซันติขาดำนะ คอสมิกาโร่นะ ไคโดไฮบริด แล้วก็ ลูฟี่เกียร์5นะแล้วก็สกิปกตินะคอสมิกาโร่ แล้วก็สเน็กแมนแล้วก็เมื่อกี้เลยแล้วก็ลูฟี่แบบปกติแล้วก็ โซโล ไอสกิชแจ็ค ทิโมธี อีก อัมบุชนัชเฮา เมียนมา ไทย ลาว ไอ้โคตรใจเกเรไอ้เทา ไอ้ใบใจเกเรไอ้จิมมี่ใจเกเร แล้วก็ อยากที่เอิญก่อน สุกาย ไม่บอทซอมบี้ลีดเดอร์ สาม ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แล้วก็หมอรัสเซียแมน ทะเล คูเมเบบี้ซึ่งบัก แล้วก็ The World แป๊บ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  The World ไอรอนโกเลมปลอม บาเดน ช่างมันเถอะ SCP-079 ช่างมัน Imposter บั๊กอีกแล้ว ลบไม่ได้ ช่างมัน แล้วก็ โอ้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 ลบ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 แหลกแหลกแหลก รอเลย คือแบบ ไม่ทำงานเลยอะ ฟิกเกอร์แบบ เอาซะแบบไม่ทำงานอะ ต้องเล่นที่บนคอมอะต้องเล่นบนคอม